จะได้รับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพราะวันนี้เป็นวันที่ปวงประสบกนิกรได้มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จอย่างเนืองแน่น ซึ่งก็รวมถึงพี่น้องชาวมอญซึ่งขอหยุดงานเพื่อครั้งหนึ่งได้มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ตอบแทนในพระมหากรุณาธิคุณที่พวกเขาอาศัยอย่างร่มเย็นเป็นสุขบนผืนแผ่นดินไทย เสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง อันเป็นเสียงแห่งความจงรักภักดี จากปวงประสบกนิกรชาวจังหวัดภูเก็ต และจังหวัดใกล้เคียง มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลอุทธรภาค 8 ตำบลตลาดเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ด้วยทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันศาลยุติธรรม และการกระจายการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลอย่างทั่วถึง โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับกิจการศาลยุติธรรมมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ตราบจนเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ดังนั้นบรรดาอาคารที่ทำการศาลต่างๆทั่วราชอาณาจักรทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลยุติธรรม เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการตุลาการผู้ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความยุติธรรม ในขณะเดียวกันก็เป็นการพระราชทานอารักขาแก่ปวงชนในท้องถิ่นนั้นๆว่า บัดนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีศาลยุติธรรมตั้งขึ้นในท้องที่เพื่อดูแลทุกสุขพิจารณาความทุกข์ร้อนของพวกเขาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชฤทัยในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าอย่างเสมอหน้าเท่าเทียมกัน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ในอันที่จะทำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ยังความสุขมาสู่สังคมไทยเป็นส่วนรวมทั่วทุกพื้นที่โดยไม่ทรงแบ่งชั้นวรรณะไม่แบ่งเชื้อชาติหรือศาสนา พระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ร้อยเรียงหัวใจประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ดังได้สะท้อนภาพแห่งความจงรักภักดีและความผูกพันอันแนบแน่นระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประสบกนิกรจึงปรากฏให้เห็นเป็นภาพอันน่าประทับใจในวันนี้
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
อยากจะมาเฝ้าพระองค์ท่านด้วยครับ ก็เลยเขาก็แนะนำพามาวันแรกจะมาดูสถานที่อะไรประมาณนี้ แล้วเราก็เลย บอกชาวมอญเราว่าเราจะมาเฝ้าพระองค์ท่าน แต่ว่าเราก็ไม่เคยมาในเมื่อว่าเราจะมาทำงานในประเทศไทย ก็คือว่าพระองค์ท่านแล้วคนไทยทุกๆท่าน เขาจะมีบุญคุณกับเรา ที่ว่าเขาจะให้เราทำงาน ที่ว่าเราจะมีเงินอยู่ตอนนี้ ที่ว่าเราจะอยู่ได้อยู่ตอนนี้ เพราะว่าเมืองไทยแล้วก็พระองค์ท่านเป็นโชคดีมากครับ เป็นเมืองที่มีบุญคุณกับชาวมอญเรามากๆครับ ก็เลยอยากบอกคนไทยทุกคนว่าขอขอบคุณคนไทยทุกๆท่าน แล้วก็พระองค์ท่าน คนไทยทุกๆท่านที่ว่าดีกับเรานะครับ
ที่สำคัญวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 จะถูกบันทึกไว้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ของประสบกนิกรชาวจังหวัดภูเก็ตและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงยึดหลักทศพิธราชธรรมเพื่อนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ประสบกนิกรชาวภูเก็ตอย่างทั่วถึง